อยู่ในสถานะไหนมีความสุข happy รับปีใหม่เข้าไปจ้ะ
ใช่นะคะอ่ะเช่นเดียวกับคู่นี้นะคะ ต้องบอกว่าเพิ่งวิวาห์ไปหมาดๆนะคะ เจมส์ จิรายุแล้วก็สาวโฟมค่ะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะเป็นคู่ที่แบบว่าเคมีเคใจลงตัวกันมาก
เออ
แล้วเห็นทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาเป็นสิบปีนะคะ แต่เรื่องความหวานเนี่ยไม่มีลดน้อยถอยลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
คือดีไม่ดีคู่นี้หลังแต่งงานใช้คำว่าสามีภรรยานะคะ ความหวานอาจจะพุ่งปรี๊ดถึงขั้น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 
ถึงขั้นไหน
อาจจะมีเบบีเลยก็ได้ค่ะ
มาเลยรออยู่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคู่นี้เขาเรียกแทนตัวเองว่าพ่อกับแม่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
สาวโฟมเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าทั้งคู่เลี้ยงน้องหมา
อืม
ก็เหมือนเป็นลูกเนี่ยแหละค่ะ ก็เลี้ยงเหมือนแบบแม่เนี่ยแบบนี้นะอุ้มแบบนี้เลยนะคะ เหมือนลูกจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ในอนาคตคู่นี้เขาก็วางแผนจะมีเบบีเป็นของตัวเองแล้วนะ ซึ่งพี่ออนนี่นะคะผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปสอบถามความพร้อมกับหนุ่มเจมส์จิค่ะ เขาบอกว่ามีความพร้อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะแล้วก็เห็นแบบภาพตัวเองได้เป็นคุณพ่อไว้แล้วด้วยนะ
อืม ค่ะ
แต่งานนี้ต้องขอแซวหนุ่มเจมส์หน่อยนะคะว่าเห็นเขาซ้อมเลี้ยงลูกเนี่ยลูกเพื่อนมาหลายคนแล้วนะคะ งานนี้เจ้าตัวเนี่ยคือพอมีลูกจริงๆเนี่ย
อุ๊ย
จะเป็นยังไงบ้าง
คุณดูซะก่อนคล่องมือนะนี่ทั้งสองคนนี่
อ่า นี่นี่นี่ไงภาพนี้คุณผู้ชมภาพล่าสุดเลยนะคะอับไปฟังเสียงเจมส์จิกันหน่อยค่ะ
เออสนุกเชียว
ลูกเราก็คือพร้อมกับเป็นแบบ daddy ได้แบบชอบเลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงแบบลูกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือในส่วนตัวเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วครับชอบเด็กอยู่แล้วแล้วก็แบบชอบเด็กแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มองภาพตัวเองแบบเป็นคุณพ่อยังไงบ้าง
ผมยังนึกไม่ออกเลยฮะเอาจริงๆยังนึกไม่ออกยังนึกไม่ออกครับ
skill ตัวเองยังไงดีเต็มร้อย
เต็มร้อยผมให้แบบ เก้าสิบเลย คะแนนความมั่นใจ ทักทักษะเป็นศูนย์ครับ
อืม
เก้าสิบนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเอ
เยอะมากแล้วจ้าเออนะคะ
อค่ะอ่ะรอลุ้นเลยค่ะอืม
โอ้ยขอให้มีหลานไวๆแล้วกันนะคะหลายคนรอดูอยู่นะยิ่งได้รู้จักนะคุณแฟนเขาอะ
ใช่ค่ะ อ่ะคุณโฟมคุณโฟมโฟม
คุณโฟม ยิ่งได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะมันแบบยิ่งน่ารักอะคุณผู้ชม่เออนะคะ
ค่ะ ใช เออ